สบายดีพอแม่พี่น้องเบิร์ตชูคูุทนเนาะยินดีตอนฮาบขาวชูสองผู่ราดาสาเล่าคือเกา่ามือนีเสาววันอาทิตย์าาศาดาตื่นแต่เสาไงสีขาวไปตลาดในบ้านไปเบิงตลาดบานพ้นสูงเนะาะว่าเพิ้นสีมี่ยังมาขายด้วยวหกเข้ามากินแน่ไปเบิงก่อนอื่นสีป้ายแต่สาดาสีเกลือเป็ดเกลือไก่ก่อนเนาะ

ย่างไปแล้วทุกคนขี่รถกับได้ันทางบานโซดาฝนตกแล้วอยู่ตกอย่งแต่ตีหางไปเข้าตลาดกันย่างฝนตกพากันย่างไปบนเนี่ยบนทางทุกคนฝนตกฝนตกไปย่าง หอดวาดไเลยทุกคนนี่นาชราอยู่ล้างมีกนารสียางเขาทั้งซ้อยโมบานเลยทุกคนเนาะนี่เป็นโมบานโมบานพ้นสูงบา,างนชราเองแหละเฮ็ดยนะักษ์พยัญหีกระเท,า,ะเทาแล้วตื่นไปเช่าจีแ <laughs> ป้งแขวบ <laughs> ไปตลาดก่อนไปส มาขายยังทโอ้ขายีก hmm. สุลท่ทงตลอะไรเออท้งสิบพลมเลยอที่หอดตลาดเลยทุกคนเออมาดตลาดเลยนาะแมื BA BA> ่อกช้ากเปื่อไรบางผู้เร่งเดาผู้เมื่อไหร่ผู้สาว ข้าเจ้าไปก่อนกับข้าเจ้าจนมื oh ่อะไทุกคนอะไก่หอดทางเขาตลาดเป็นไรทุกคนเลยตลาดในนอยในหมู uh, ่บ้านนี okay. ่วเล็กตัวเล็กนี่ก็ราทาบกันเล็กแน่ท้ามากเลตลาดม่เคยจชออ้ชอนโตทราบ้านไหนอะไรอย่างกตลาดหอดทางเขาตลาดเลยทุกคน จั๊สีได้ยังเมื่อกี้เนี่ยขุณห้างยางกันเนาะอันนี้ก็จะเอากลาว่างขายแบบีนแล้วเนาะยังได้ผลโตขายดีบอขายน้ย่ไมนขานีมจับเบิรดเียล่าขายบบข่าหันเบิดำเลยป่าก็าะเล่นีดือเบิดเนี่เนาะ ได้ยังได้ยังได้ไล่อยูออ่ได้ไล่ว้าวบาบานกาเด้อเด้อทุกคนนี่นี่ก็มีได้บาานเขาเนาะโอ๊ะโอาะโอ๊กกะโอ๊ะโอ,อ,อ๊โอ๊เโเ๊โอ้ะรออาะอะอ พีจะมางามพต่ะนาวามแต่ลประกาศว่ามีว่งมาวจะมาติดตตัวนี่เอาบัดนึงบัดมาก่อจังสีเอาเด้วเอาไวหนีก่อนพอดีติีพาดเนาะท้ายกับวัวโอ้ยมาจอกเฮดงอานะ่เงอจงติดจองตเอานี่ยกล้ เักนเรียนกัมีเอทุกคนเนาะนี่เ้าจะาบ้านเา้นเี้ยพมันตกเนาะกจพ้นเลาไฮโอ้ดีวะพ้นตกหะมนตกมดเยใร่าหดเนี่แดง่วาดีวพันแลรแจกเขานะมุ่ซื้อเนาะไปไปนี่โอ้เรบ้าค่ะ สบายดีสบายดีระเบ้าคีใกล้ซอยนูนกพนคล้ายปิงไาใกล้นะระเบาสดาเนยนล้าแม่พ้นโตก็จะลอยหน้ามีทุกคนเนาะมาเบาเด้นถ้าาันเด้ตาหาพนบเนี่่พพหลบอยู store, well ่ได้โ้ก็ันรอได้ทุกคนเนาะจะลอยหน้าเออปีงก็ได้บ่บนี้ปงได้อยู่ละข้งวิสนโจอพนโต คากับท่านได้ยังหอกยังหลอเบิ่งขาเจ้าอยู่ตักนี้ยังแน่สิได้ยายยายเออเออคนโตคนก็บ่ลายปานใเนาะทุกคนเนาะแบบว่ามันก็อยู่ในหมู่บ้านแล้วคนมันก็ตกจะสีได้อีหยังเ็ดเมบ่อได้สีหมูอยู่หานี่ ขนกระเปียกหน่อยหน่อยเลยทุกคนสีมูเลยทุกคนโลทอด้ายสีมูฮะโอ้โลเก่าจีบขนแห้งๆคืนแห้งคืนทุกคนเอ้ยสบายแค่จะกระลากมากอยู่อะไรฮะเอาคอยแน่เซ้นหนึ่งเอาไปหลาบโดย โลเท่าไรจะขายโลแซนสี่บ่ก็เอาแซนหนึ่งหะแหละแซนหนึ่งบ

ซื้อปลาแดกก็ซื้อยสินี่ายไปจะขึ้นไปซื้อก่อนป่ะขอบุนก็บมีเลยทุกคนเนาะคนมันตกนี่นี่นะใครหมูกิน คือมันถอดจนี่บุ้บุบ้านะจากางเบงยังบอว่าเห็ดขีบอยู่เห็ดขีบเออคนกับต๊ะนะคือหัวหารก่อนหัดโอ้ใช่เหรอักสุกเิ นามาแวะหาอเวียเนาะมาซื้อหัวอาหารให้เทุกคนตกตั้งจากพ้นบ่ได้ตกมา2อาทิตย์มันน้ําแห้งบัดนี้ยักพแล้วนี่โอ้ซื้อหัวอาหารเปก่อนนหัวอาหารเ็นะตายเออหัวอาหารกระตายตัวนี้บ่อาหารกระต่ายบ่สิไปย่างไปเอาผักนําขเจ้าเนาะสุสดสงไว้แล้วก็สิมื่อเลย พราะว่าพ้นมันแห้งนี่ก็เปียกขนาดกลางจองมากยังเปียกเลยทุกคนเห็นมั้ยกางจองก็เปียกชาวบ้านเข้ากับกำลังงังมากเลยตัวขันโคนโตกับพ้นกับผู้สิริมาหนีดูมีซ่ามีเชะเยะของวัย่างเมื่อออกเมื่อที่กลางกลาเลยอ่ะ ย่างกเอาไปทังนันต่อมาแม่ก่อนหาพัสด้วยเนรอโอ้ื่อซอยอ่าแล้วก็เราพ้นโต๊ะไรเราเอาสาวพันเนาะเอาสีพัสดลนดด้วยมาตากอารมนี้แล้วเ้ล่าโอ้มาตากนี้จันน่ะามาตากนี้มันชจันน่ะจันน่ะใกลทุกทุกบ้านเลยบนนี้ทุกอาทิตย์เลยบลยไมุ่ันอ๋อ แว่ซื้อบกโสมมีก้อนบัากไหมทกคนก็ราคาเดียวกันบ่แอรเอาใส่นะโล่ี่สิบวโล่หนึ่งขาเอาต้าพัดขุกข่ากันหิวเข่าเลยทุกคนพ้นกระโตเข่ากันหิ้วค้องกับยักคายโอ้โหแค่คุณนี่บ้าเออไป ยางยางเออรัดหลาอออกเมื kork, lots, ่ออันชนเออชนมันโตไปพักพัเกือบลืมพักได้ไหมยางเขาแล้วเขาถิ้งลองรองแต่ชีดนชิพอดเนาะอ่ะอบใจเด้อผู้น้านท่วห้านึล้กเทือกลระบาดนี่อ่ะ โพูน้ากะไล่อยู่เนี่ยกางหาเลยนโคยิ่งพอเอาบมกบัวมาขายบอกเออไนเนอะทุกคนบมกบัวมาไปซื้อเออขายดีขายดีพอฮะไปย่างออกเมื่อทุกคนเฮ้ยดีลูกไปตลาดเก็บตลาดบ่ลูก มาเห็ดกินต่อทุกคนกคุนกับอ้ามาเห็ดกินต่อทุกคนสีลาบสีเนาะคุนกับโตกถ้าก็ะหอดเทียงยางมาแต่ตลาดคุนโตก ្នាពីដើងរូវប់មានប្រ แม่ยังครัวขครัวอยู่ขครัวพระท่านเดีย่ยอาลวงพ่อลรวก็ขครัวเนี่ยเอตาอตัอต้อแบบนี้ตั้ง6ครัวคุน còn vậy còn không có cái xa có mà hình tại xa trẻ em cái đẹp nữa thôi lạ ຈານເປັນທີ <h ary> <h ary soldier, saying, ່ຮ oh, ້ອນເນາະລົງານເປັນທີ່ຮ້ອຈ້າາໄຕ້ບາດນີ້ມຕມເອ หอนหอนเลย,เ,ยเลยเียบเลยมินูหลาบเข้าเหมือนตัวนี้ิเป็นมินูขวดขวนขวดลาะไปบ่อยากดิบกันกินขวดเอา ตัวซุปตัวห้าวมากินข้าวน้ำกันทุกคนมากินข้าวเช้าน้ำกันทุกคนใส่ผักก <mo ินข้าวสาลีน้ำกันเด้อน้าพี่นะเพื่นด้ยแทบแทบเลยแม่เช่าดาสบายดีนะ ตาด,ดีพี่นาพี่ชายน้อกันเนอกินลาบสิีนาป้าต้นานาเออป้า,ากินาลาบสิน้อกันป้าพี่เจ้าแม่ต้นนาเออเนาะกินลาบสิแก่บ๊อบปะแก่วฮะแก่ เดิมพีเล่นู้อืู่อช่ะตกายดต่าน้ำท่วมห่านนึกก็เทอะ่อยู่บ่าวบ่าวแดงกับน้ำบ่ได้เอาขันทมมาตอนมาพูนมาทาตก cây nắng, nơi gật đây cả mong các ừ gần tóc, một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  tóc, được tóc, một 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 tóc, con มัน <Mile> ก็ได้แล ja, like, so so ้วใครเราก็เส้แต่หมูบเลยเนี่ยจานหมูบกก็เพิ่มมาไม่เงื่อที่มาเนี่ยที่ไาเนี่ยชุดสุดาอดันึ่งตายชุอะไรอะไรเลชุดลาบเลือนี่บอสเออดลาบเลือดยหมูนักตาไปยดทีนแล้วขึ้นเอา้าอะไร เอ,อขาวด้หน้ยจอเอาทุกคนตอนนี้จะกินข้าวอิม่มเลยสรากับชิลงไปเกีย่ยวหญ้าให้งัวาตอฝนมันตกเนอะงัวบุมมีบอนกินหญ้าปลูกวาอยู่ในขอบคือเก่าสราสิสองสอบพูดได้ทุกคนถือสอบชิด้เต็มว่าสองสอบเน soi nha Rồi nha thịt quân Mắt cả sàn nó nhảm Cả bộ bên này nó được quân Lếp vào Sàn luôn nhà cả bộ nhà ở bên này Để hương Kêu lếp bây Nhà theo nhìn โมไลเป็นไงทุกคนเล่มเกี่ยวเอาเนี่ยเล่มเกี่ยวเอาโมไลเป็นไงอย่างเงี้ยอะก็มันยังสาดอยู่เนาะทุกคนนี่ดิสงดากเล่มเกี่ยวเอาได้ซ้ำนี้แหละเอาไปมองแล้วเล็กแล้ะน้อยเนาะมันสี้ร้ายเองมันแบบเพื่อชิได้สอบนึงกรบอกแม่คอยทุกคนเนาะ มาชิตเต็มชอบอีกอะไลยเติมเนาะชีวิตประจำวันของชอาวนาเป็นอย่างไรตัวทุกคนฮัก <Okay. S 1> กันเมือเ่อยเตอเจอทุกคนฮักกันได้เคืองสอบนี่ แม่ก็ได้เครื่องสอบแล้วสิหลอกไปผู้ต่อหรือทุกคนลงบอลลุมพัวอย่ามันกระบอกคอยลายไปได้ต้องได้หลอกเอาได้ทุกคนคือชิได้เต็มสอบหนึ่งมันในทุกคนไในรายเติบคือเจ้าดาซื้อกับสอบมาสองเนาะอันนี้คือชื่อเต็มสอบเลยแหละ ไปเลาะเบิ่งอีกก่อนทุกคนเต็มหลายสอบหนึ่งย่างอีกสอบหนึ่งนี่เนาะสดาสิเอาสองสอบเหมือนนี่โอ้หัก็เต็มสอบเลยทุกคนเมื่อยเติมหนึ่งด้วยอึบน่าเป็นนักเลยทุกคนเอ้ bữa chị họ đó tớm nặng vô cái à. cứ mưa hình không kinh lại Kiên กินมันเอวเกลียวมาถูกมากเน,นี่ยไงหน,น,นาไงเออทุกคนสำหรับคลิปนี้เช้าดากับสีคอปิดไว้สำนีก่อนเนาะ อย่าลืมกดติดตามกดชมกดแชร์หอยซา่าแน่เพื่อเป็นกำลังใจหอยซอา่าเห็ดขีปต่อไปอีกเนาะ